กุนขแมร์หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้วถ่อสังขารไปแอบอ้างมวยไทย เจอแม่ไม้มวยไทยของนักมวยไทยชาวสเปนเข้าไป หลับสบาย ครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็มีไฟท์กุนขแมร์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับเป็นไฟท์รายการกุนขแมร์ซุปเปอร์ไฟท์นะครับชกกันไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาถ่ายทอดทางช่องบายนทีวีโดยทีมงานของสเรจันทรแบกเอานักมวยตัวความหวังครับศิษย์น้องของกุนขแมร์โนหนึ่งอย่างทูนเทียลาเซตเสรีวันทองไปชกกับนักมวยไทยชาวสเปนที่มีชื่อว่าฟิลเล่แบสโกหรือฟิลเล่สมิธนะครับโดยก่อนทำการแข่งขันก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับมีการประกาศศักดามากมายเป็นลูกศิษย์ของใครเป็นเพื่อนของใครเป็นศิษย์น้องของใครนะฮะอยากไหว้ครูนานๆเขาก็ไม่ให้ไหว้รายการนี้ให้ไหว้ครูเป็นกติกาให้เวลาไหว้ครูแค่1 นาทีเท่านั้นอยากเอาป้ายมวยไทยลงจากเวทีมวยทางเวทีเขาก็ไม่ยอมต้องยอมถ่ายทอดมีคำว่ามวยไทยตัวเบ้งเบ้งสกรีนขึ้นอยู่เต็มจอของการถ่ายทอดกุนขแมร์นะครับด้วยคำบาดใจบาดตาแฟนกุนขแมร์อย่างคำว่า Home of มวยไทยเล่นเอาแฟนๆกุนขแมร์นี่เกาหัวแกรกแกรกนะครับไหนบอกว่าจะไปถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ของตัวเองไงเอาป้ายมวยไทยขึ้นตัวใหญ่ขนาดนั้นในส่วนของแฟนมวยต่างชาตินะครับเขาก็บอกว่าการที่นักมวยกัมพูชามาชกนั้นก็มาชกมวยไทยนั่นแหละเพียงแค่ใช้ชื่อว่ากุนขแมร์หรือแปลว่าคนขแมร์นั่นเองเรียบร้อยนะฮะไปโกหกเขาไปทั่วไปหมดเลยนะครับอิงแอบแนบชิดคอยเกาะแข้งเกาะขามวยไทยไปเรื่อยๆแอดขออนุญาตขยายความนักมวยไทยชาวสเปนคนนี้สักนิดหนึ่งนะครับฟิลเล่บิสโกหรือฟิลเล่สมิธนั้นเขาเป็นนักมวยไทยชาวสเปนครับชกมวยไทยมาตั้งแต่เด็กๆเป็นนักมวยไทยสมัครเล่นของอีฟมาก่อนที่จะขยับตัวเองขึ้นมาเป็นนักมวยอาชีพมีนักมวยไทยไอดอลของเขาก็คือซูเปอร์บอลนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดการชกบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะอย่างที่แอดบอกไปว่าตอนเปิดตัวนี่ก็ประกาศกันยิ่งใหญ่อลังการแหละครับคุณผู้ชมในรายการนี้ก็มีประธานมวยกุนขแมร์อย่างนายโคชายไปเปิดรายการให้ด้วยนะครับก็ไปพูดเป็นภาษากัมพูชานงนงเน่งเน่งนะฮะชาวสเปนเขาก็ฟังไม่ออกแล้วครับก็ไปโกหกเขาไปเรื่อยนะฮะเป็นรายการมวยไทยแล้วก็ดึงนักมวยของเขามาชกด้วยรายการนี้มีกุนขแมร์โนหนึ่งอย่างพรมสำนังไปชกด้วยนะครับชนะแบบไม่น่าชนะนะฮะแต่แอดคงจะไม่ได้นำเอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคู่นี้กันต่อนะครับโดยเซตเสรีวันทองนั้นมีสถิติชกไปทั้งหมด 100 ไฟครับชนะ 88 แพ้ 10 เสมอ 2 ไม่รู้ว่านับสถิติมาตั้งแต่ 2 ขวบ 3 ขวบหรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะฮะเพราะนักมวยกัมพูชาบางคนนี่มีสถิติการชกเกินพันไฟนี่หลายคนเลยนะฮะคุณผู้ชมทางฝั่งของฟิลเล่นักมวยสเปนนั้นก็มีสถิติการชกอยู่ที่ 23 ไฟนะครับชนะ 20 แพ้ 3 ไม่เคยเสมอครับหลังจากไหว้ครูกันเสร็จสรรพนะครับด้วยเวลาเพียงแค่ 1 นาทีนักมวยกุนขแมร์นี่แทบจะเดินไม่ครบมุมนะฮะเพราะว่ามันผิดกับที่เคยไหว้ครูมาตลอดก่อนหน้านี้นะฮะนักมวยกุนขแมร์เขาจะชอบไหว้ครูนานๆนะครับคุณผู้ชมบางทีก็ 5 นาที 10 นาทีก็มีนะฮะหลังจากไหว้ครูกันเสร็จสรรพครับกรรมการก็ให้พี่เลี้ยงถอดมงคลใส่ฟันยางให้เรียบร้อยแล้วก็เรียกมาที่กลางเวทีบอกกติกาตรวจเช็คฟันยางกระจับเรียบร้อยก็สับมือให้เริ่มชกกันครับเป็นฝ่ายของฟิเล่นะครับนักมวยชาวสเปนเดินเข้าหาครับนักมวยกุนขแมร์นี่งงเลยนะฮะปกติไม่ค่อยได้เจอนะครับนักมวยฝ่ายอื่นที่เดินเข้าหานะฮะก็ใช้วิธีการดักตัดจังหวะนะครับพยายามจะเตะเข้าไปที่ขาตั้งการ์ดขึ้นมาบังแต่ไม่ค่อยจะพ้นครับฟิเล่นั้นเป็นนักมวยไทยที่มีพื้นฐานการฝึกตั้งแต่เด็กๆนะครับไม่ใช่มาชกตอนโตเพราะฉะนั้นพื้นฐานมวยไทยและการย่างขาแบบมวยไทยนั้นทำได้ดีและยอดเยี่ยมมากๆนะครับมีความหนักหน่วงการออกอาวุธชัดเจนครับมีการถ่ายน้ำหนักออกหมัดได้อย่างแม่นยำมีการจ่ายเข่าเข้าไปนะครับนักมวยกัมพูชานั้นไม่ได้เกรงนะฮะแต่เก็บอาการได้ดีครับแต่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขาจุกหน้าแดงแล้วนะฮะเจอเข่าแบบซุปเปอร์บอลเข้าไปฟินเล่ก็ไม่ปล่อยโอกาสครับประเคนทั้งเข่าทั้งหมัดพอการ์ดตกก็ซัดเข้าไปผ่านมาได้เพียงแค่1 นาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมนักมวยกุนขแมร์ลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นครับเซตเสรีวันทองนักมวยตัวความหวังนะฮะจากอาจารย์เอภูทองที่บอกว่าถ้าใครอยากจะจ้างนักมวยของเขามาชกในวันให้ชาตรีนั้นเตรียมตังไว้เยอะๆนะฮะหลังจากนั้นฟิลเล่ก็ไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยครับเดินเข้าใส่ประเคนหมัดจ้วงใส่นักมวยกัมพูชาไม่มีโอกาสจะได้หายเมาเลยไม่มีกรรมการคอยช่วยนับช้าๆถ่วงเวลาเหมือนในกัมพูชานะครับหลังจากซัดล้มลงไปครั้งที่2ตาค้างอยู่กรรมการก็เลยยุติการชกไปในทันทีพี่เลี้ยงกุนขแมร์รีบวิ่งขึ้นมาดูนักมวยของตัวเองพยายามกระตุ้นนะฮะปรากฏว่าจำบ้านเลขที่แทบไม่ได้จบไวซะเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับยกที่1ยังผ่านไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเลยนะฮะหลังจากการแข่งขันจบลงครับแฟนๆกุนขแมร์ต่างก็พากันมาแสดงความคิดเห็นกันไปในทิศทางต่างๆนานาเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นในสไตล์แบบกุนขแมร์กุนขแมร์กันนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะก็บอกว่านักมวยฝรั่งคนนี้เนี่ยน่าจะพาเขามาชกที่ประเทศกัมพูชาของเรานะให้พี่สมบัติแก้แค้นเขามันคงจะสนุกดีมากๆเลยล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันดูแล้วนักมวยสเปนคนนี้เนี่ยหมัดหนักมากมากคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า <laughs> โง่เกิน มันน็อกง่ายเกินไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเสรีวันทองก็ทำได้ค่อนข้างดีแล้วละเขาโชคไม่ดีเอาเสียเลย แต่การไปเจอนักมวยประเทศอื่นๆในระดับเกรด A น่ะมันก็เป็นนัยยะสำคัญว่าเขมรของเราก็ไม่ชินเรื่องของสภาพอากาศยังต้องพยายามก้าวไปให้สูงขึ้นเรื่อยๆเขาเพิ่งชกกับนักมวยกัมพูชาของเรามาได้ไม่นานทำให้เขายังไม่หายเจ็บตัวดีเลยขอเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแพ้ก็คือแพ้อย่าได้มีข้ออ้างใดๆหลังจากนั้นก็มีแฟนมวยกุนขแมร์อีกคนหนึ่งมาตอบความคิดเห็นเมื่อสักครู่นะครับโดยบอกว่าต้องแยกแยะให้ชัดเจนนะระหว่างข้อมูลข้อเท็จจริงกับข้ออ้างนะอันเนี้ยมันคือข้อเท็จจริงจริงอยู่ที่นักมวยทุกคนต้องผ่านความท้าทายไปให้ได้แต่ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงนั่นแหละมันไม่ใช่ข้ออ้างหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับคอมเมนต์คนแรกนะเขาก็ตอบกลับอีกทีนะครับโดยบอกว่าอย่าได้อ้างคำว่าโชคชะตาอยู่ตลอดเวลามันเห็นได้ชัดว่าความสามารถของนักมวยของเรานั้นยังไม่ดีเพียงพอ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับที่มาตอบกลับคอมเมนต์แรกนะฮะโดยเขาแซวนะครับบอกว่าขอบคุณชาวเขมรที่รักมวยไทยนะป้ายมวยไทยตัวเบ้อเริ่มเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเป็นอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคนที่มีหัวใจเป็นนักกีฬาที่เข้มแข็งน่ะเขาจะไม่แก้ตัวหรอกอย่าได้เอาคำแก้ตัวมาโพสแบบนี้ต่อหน้าผมชัยชนะน่ะไม่เขาก็เรามันอยู่ที่ว่าใครทำได้ดีแค่ไหนนักมวยของเขารีบต่อสู้และรีบโจมตีต่อสู้ได้ก่อนจะพิชิตยกไหนก็คือพิชิตไม่ต้องไปรอยก2ยก3หรอกเลิกความคิดแบบนี้ได้แล้วหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยบอกว่าในข้อความของฉันมีอะไรบ้างที่ฉันเขียนแล้วมันเป็นข้ออ้างนะตรงไหนช่วยบอกฉันที อันนี้คือคนที่บอกว่าเรื่องสภาพอากาศเรื่องร่างกายยังไม่ฟื้นตัวนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้อ้างนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าแฟนๆกุนขแมร์ของเราทั้งหลายอย่าได้เสียใจไปเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าแห่งศิลปะการต่อสู้แต่เรื่องของความแข็งแกร่งนั้นเรายังมีน้อยกว่าพวกเขามากการจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในศิลปะการต่อสู้นั้นเราจะต้องมีร่างกายที่ดีสุดๆเราแพ้พวกเขาในวันนี้นั่นก็เพราะสไตล์ของนักมวยของพวกเรานั้นยังคงจำกัดอยู่ในรูปแบบเดิมๆการแข่งขันที่จะต้องการชัยชนะนั้นจะต้องมีรูปแบบการต่อสู้ที่หลากหลายที่เราแพ้ก็เพราะพวกเขามีร่างกายสูงใหญ่กว่าเราเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าทำได้ดีแล้วครับเสรีวันทองต่อสู้ต่อไปนะขอให้นายมีความมั่นใจและกลับมาได้รับบทเรียนจากไฟนี้แล้วอย่าลืมการปิดการป้องกันการโจมตีที่ดีนะแล้วก็อย่าลืมไปฝึกเพิ่มเติมด้วยล่ะการชกและการออกหมัดยาวๆน่ะจะต้องเสริมสร้างให้ดียิ่งกว่านี้นายจะมีโอกาสเป็นคนที่มีชื่อเสียงแน่นอนพยายามให้มากขึ้นนะฉันคือแฟนตัวยงของนายและศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแพ้ชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาดีแล้วละที่เราได้เจอกับนักมวยที่เป็นเหมือนตัวจริงนักมวยของพวกเขาชกได้ดีมากๆเลยพอๆกับคนเขมรของเราเลยละตลอดที่ผ่านมาเจอแต่นักมวยปลอมๆมาตลอดหรือไม่ก็ชกแต่กับคนเขมรด้วยกันเองเรารู้ดีคนดูดูออกฝากไปถึงกลุ่มพวกพี่เลี้ยงด้วยนะอย่าได้คิดอะไรเยอะแล้วก็อย่าไปว่าเขาการตัดสินน่ะตัดสินให้เป็นกลางน่ะดีแล้วครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปในช่องของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ